สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวระหว่างวันที่ สิบเก้า เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม มีดาวขยับย้ายสามดวงค่ะ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ แล้วก็ดาวอังคาร เริ่มต้นดูที่ตำแหน่งของดาวกันก่อนนะคะ ว่าอยู่ในภพเรือนที่ดีมากน้อยแค่ไหน ที่คุณเห็นชื่อภพเป็นสีแดงเข้ม อริ มรณะ และก็วินาศ เป็นภพเรือนที่ส่งผลในเรื่องของอุปสรรคปัญหาความเสียหายค่ะ ฉะนั้นเมื่อใดนะคะที่คุณเห็นว่ามีดาวเข้าไปตกอยู่ในภพเรือนเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าจะเสียซะทั้งหมดค่ะ แต่ว่ามีบางเรื่องที่เราจะต้องตั้งรับ และทางด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นการจับคู่ดาวที่ไม่ส่งเสริมกันให้คุณเห็น ในภพสุภานะคะ ราหูไม่ส่งเสริมดาวอาทิตย์ และราหูก็เป็นคู่ศัตรูกับดาวพุธ ดาวอังคารกับดาวเสาร์ที่คุณเห็นเขาส่งกำลังถึงกันค่ะ เป็นคู่ศัตรู เดี๋ยวเราไปดูความหมายนะคะว่าเขาไม่ส่งเสริมกันในเรื่องไหน ส่วนทางด้านขวามือเป็นดาวที่ได้มาตรฐานพิเศษ คือให้อานิสงส์ในด้านที่ดีเพิ่มขึ้นค่ะ นอกเหนือจากที่เป็นดาวปกติทั่วไป ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาได้มาตรฐานราชาโชค ดาวศุกร์เป็นเกษตรแล้วก็อุดมเกณฑ์ ดาวอาทิตย์เป็นมหาอุด ฉะนั้นคุณจะเห็นภาพแล้วนะคะว่าในช่วงเวลาเดียวกันจะมีเรื่องทั้งที่ส่งเสริม และเรื่องที่คุณจะต้องตั้งรับ ดาวที่จะย้ายต่อไปนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน การติดต่อการเดินทาง วันที่สี่พฤษภาคมค่ะ ขยับเข้าภพลาภะเป็นปทุมเกณฑ์ และดาวอังคารก็มีการขยับเดินหน้าเข้าภพวินาศวันที่สิบ ฉะนั้นช่วงนี้นะคะ บ่งบอกถึงลาภผล หรือว่าการสนับสนุนส่งเสริมคุณบางอย่าง จะเป็นตัวคุณหรือว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคุณก็ได้ค่ะ มีแรงผลักดันที่ดี สำหรับดาวอังคารในตำแหน่งนี้นะคะ ได้มาตรฐานเป็นนิจก็จริงค่ะ แต่ว่ามีข้อดีพิเศษบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้น ในตำแหน่งของแม่ธาตุ ในที่นี้คือแม่ธาตุน้ำ ในทางโหราศาสตร์ถือว่าให้คุณค่ะ เรียกว่ามหัตถกรรมโกลาเลิก เริ่มต้นที่ภพสุภากันก่อนเลยนะคะ ช่วงนี้มีดาวกุมร่วมกันถึงสี่ดวงค่ะ เวลาที่เราจะพิจารณาหรือว่าตีความหมายของดาวที่เขาอยู่รวมกันหลายๆดวงแบบนี้ เราจะให้ความสำคัญกับดาวที่เขามีอิทธิพลมากที่สุดก่อน ในที่นี้คือดาวราหูค่ะ เขามีอิทธิพลอยู่ในภพเรือนนี้ตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วนะคะ สองห้าหกห้า และส่วนใหญ่ดาวบาปเคราะห์ก็จะเป็นเรื่องของอุปสรรค ภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องฝ่าฟันรับผิดชอบ ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิค่ะ หมายถึงความเกี่ยวข้องของผู้คนที่แวดล้อมคุณทุกสถานะ ไม่ว่าจะเป็นคนในสังคมในบ้านหรือว่าสังคมในที่ทำงาน ภพสุภะเป็นภพเรือนที่ดีนะคะ ดาวใดที่จรเข้ามาส่วนใหญ่เราจะให้ผลไปในทิศทางที่ส่งเสริมค่ะ แต่ด้วยความที่ราหูเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่ส่งเสริม แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้อะไรมาง่ายๆค่ะ ต้องมีปัจจัยอื่นที่คุณจะต้องออกแรงเหน็ดเหนื่อยพอสมควรกว่าที่จะได้อะไรมา ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็มีโอกาสที่จะได้รู้จักคนที่อายุมากกว่า หรือมีวุฒิภาวะเกินตัว ในบางคนก็มีโอกาสที่จะเป็นรักทางไกลไปเลยก็ได้ค่ะ การได้ร่วมหุ้นหรือว่าลงทุนทำอะไรบางอย่าง และหลังวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ที่ดาวเสาร์เข้ามากระตุ้นอยู่ในภพปัตตนิ เล็งลัคนา น่าจะพอที่จะรับรู้ถึงความไม่ได้ดั่งใจ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันกับคนรอบข้างได้บ้างแล้วค่ะ ที่ยกตัวอย่างมานี้นะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นตลอดเวลา และก็ไม่ใช่ว่าเรื่องที่พูดมาจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนเหมือนกัน แค่ช่วงใดช่วงหนึ่งค่ะ ที่อาจจะมีบางเรื่องที่มาเกี่ยวข้องกับคุณ ตราบใดที่ดาวราหูอยู่ในตำแหน่งนี้ ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณเป็นมหาอุด ดาวธาตุไฟอยู่ในภพธาตุไฟ มีอิทธิพลกับคุณค่อนข้างชัดเจนค่ะ ความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยานฝักใฝ่ในทางที่ดี เดินเข้าหาทุกสิ่งทุกโอกาสนะคะ ที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จ ความเป็นผู้นำกล้าตัดสินใจ คิดการใหญ่เป้าหมายชัดเจนค่ะ คุณทำอะไรนะคะ จะมีคนคอยเคียงข้างสนับสนุนช่วยเหลือคุณอยู่เสมอ จะช่วยได้มากหรือน้อยยังไงก็ต้องมีค่ะ เกณฑ์ของการมีชื่อเสียง หรือว่าได้รู้จักสังคมคนมียศมีตำแหน่ง หรือไม่ตัวคุณเองก็จะเป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมการทำงาน มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล หรือมีความสนใจในศาสนานะคะ ช่วงนี้อาจจะอยากเข้าวัด ทำบุญ สวดมนต์นั่งสมาธิ หรือไม่ก็มีโอกาสได้ไปเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนา ดาวประจำตัวกุมร่วมกับดาวพฤหัสนะคะ เป็นคู่มิตรกัน การได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้าง สังคมเพื่อนฝูงคุณในบางกลุ่มยังพึ่งพากันได้ค่ะ หรือไม่ก็อาจจะมีผลประโยชน์บางอย่างร่วมกัน แต่ว่าตราบใดที่ดาวเสาร์เล็งลัคนานะคะ คุณย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของความขัดแย้ง นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับ ไม่ว่าจะกับสถานะไหนค่ะ ดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร สติปัญญา การค้าการขาย เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็กระดุมพระ เกี่ยวกับรายได้ค่าใช้จ่ายแล้วก็โชคลาภของคุณค่ะ ลัคนาราศีเดียวกัน แต่คุณย่อมมีหลายสถานะการเงินที่แตกต่างกัน แต่ที่แน่ๆนะคะ สิ่งที่คุณพบเจอมาเหมือนกันก็คือ ดาวการเงินเพิ่งผ่านภพมรณะมา คุณพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ ว่าภพมรณะให้ผลยังไง ค่าใช้จ่ายมันจะเข้ามาทุกทิศทุกทางค่ะ เมื่อใดนะคะที่คุณเห็นดาวเข้าใกล้ภพที่เป็นสีแดงเข้ม คุณจะได้วางแผนเตรียมตัวตั้งรับล่วงหน้าของคุณได้ เล็กๆน้อยๆก็ยังดีค่ะ คุณผ่านช่วงสาหัสทางการเงินมาแล้วนะคะ ช่วงหนึ่ง บางคนก็หมดไปกับการลงทุนก้อนใหญ่ บางคนก็หมดไปกับภาระหนี้สิน หมดไปกับการดูแลบ้านคนในครอบครัว การเดินทางค่ารักษาพยาบาลเป็นไปได้หมดค่ะ แต่สามเดือนต่อไปจากนี้โดยประมาณค่ะ ที่สถานการณ์จะเริ่มประคับประคองได้ แต่ว่าโดยเฉพาะช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้นะคะ ดาวยังคงกุมร่วมกับดาวราหูซึ่งเป็นคู่ศัตรูกัน ถามว่ามีโชคลาภไหม คงไม่กล้าแนะนำให้คุณไปเสี่ยงโชคแน่นอนค่ะ ยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะได้อะไรมาง่ายๆ ต้องรอให้ดาวย้ายออกจากตำแหน่งของอิทธิพลราหูก่อนนะคะ ถ้าคุณไม่ได้มีเรื่องของการลงทุน ก็เป็นการประคับประคองค่าใช้จ่ายไปปกติค่ะ ดาวลักษณะแบบนี้ทุกลัคนาราศีค่ะ จะมีเรื่องให้ต้องอึดอัดหนักใจกันได้บ้าง มากน้อยต่างเรื่องราวกันไป ของคุณจะเน้นไปในเรื่องของภาระรับผิดชอบเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ แต่ด้วยภพเรือนสุภานะคะ เป็นภพเรือนที่ดี การเงินของคุณยังคงมีผ่านมือเข้ามาสม่ำเสมอไม่ได้ขาดค่ะ แหล่งรายได้ของคุณยังคงมั่นคง ทำกิจการการค้าการขาย ให้อยู่ในแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไว้นะคะ ภพสุภานี้หมายถึงต่างถิ่นต่างแดน ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยว ลาภผลจากแดนไกลค่ะ ถ้าคุณมีลูกมีหลานมีญาติที่อาศัยอยู่ในต่างถิ่นต่างแดน เขาก็อาจจะเป็นผู้ดูแลส่งเงินมาให้คุณก็ได้ ความมั่นคงของเขายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ หรือว่าถ้าคุณอยู่ในบริษัทที่ต้องติดต่อกับชาวต่างชาติ งานก็จะเข้ามาไม่ได้ขาดนะคะ ดาวสุดท้ายในภพสุภานี้นะคะ ดาวพฤหัสขยับเข้าวันที่ สิบเก้า เมษายนได้มาตรฐานเป็นราชาโชค เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและก็มรณะ ปุตตะหมายถึงการแสวงหา โอกาสใหม่ๆ ความรักความสัมพันธ์ คนที่อายุน้อยกว่า กับลูกกับหลานนะคะ ถ้าเคยมีปัญหาก็จะเริ่มคลี่คลายค่ะ เริ่มจะมีเรื่องให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจได้บ้าง เช่นว่าเขาแข่งขันชนะ หรือว่าสอบติดที่เรียนที่ตั้งใจไว้ ว่านอนสอนง่าย หรือว่าเรียนเก่งขึ้น มีโอกาสที่ลูกหลานจะได้ไปเรียนที่ไกลๆ ถ้าคุณเป็นผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีลูกมีหลานที่คุณพึ่งพาได้ เกณฑ์ของการที่จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆ หรือว่าการได้รับมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ ก็อาจจะมีการเปิดตัวสินค้าบริการใหม่ๆออกมา หรือไม่ก็มีการปรับปรุงรูปแบบผลิตภัณฑ์ ถ้าคุณมีลูกน้องก็จะพึ่งพาได้นะคะ หรือไม่ปัญหาก็จะเริ่มน้อยลง ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็อาจจะเป็นรักทางไกลได้ค่ะ และภพมรณะก็หมายถึงการจบจากสิ่งหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่ง การสืบทอดความรู้หรือว่ามรดก การนำความรู้ความสามารถเก่าๆ งานที่เคยทำอาจจะถูกยกเลิกไป เอากลับมาปัดฝุ่นหรือว่ามาเรียนรู้ฝึกฝนใหม่ การจบคู่สัญญาเก่าแล้วก็ไปมีคู่สัญญาใหม่ก็ได้ค่ะ เกณฑ์ของการที่อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์บางอย่างในครอบครัว มีเรื่องของการทำเอกสารสำคัญ หรือว่าสัญญาจ้างงาน คุณอาจจะมีการต่อสัญญาหรือว่ามีการจ้างงานกับบริษัทใหม่ก็ได้ค่ะ ดาวพฤหัสยังส่งเสริมดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธในเรื่องที่เกี่ยวกับการศึกษาหาความรู้ การพัฒนาตัวเอง คุณอาจจะมีโอกาสได้ศึกษาหรือว่าพัฒนาความรู้บางอย่างค่ะ อาจจะถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงาน หรือว่ามีความสนใจที่จะเรียนรู้ทักษะด้านอื่นๆเพิ่มเติมให้กับตัวเอง ช่วงนี้ถ้าคุณเลือกเรียนอะไรก็จะได้อาจารย์เก่งที่ปรึกษาดีค่ะ ไปต่อกันที่ภพกัมมะดาวศุกร์กันบ้างนะคะ เป็นเกษตรและก็อุดมเกณฑ์ค่ะ อยู่จนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและก็สหัชชะ เกณฑ์ของการส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานชัดเจนนะคะ มีการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน การได้รับมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบที่สูงขึ้น ในแวดวงสังคมการทำงาน การได้รับการเกื้อหนุนผลักดันค่ะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ ลูกค้าก็ให้ความเชื่อมั่น ลูกค้าเก่าบอกต่อได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามา ดาวกุมร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของวิวัฒนาการความทันสมัย ความคิดนอกกรอบ คุณอาจจะมีความคิดหรือว่ามีไอเดียในเรื่องของการงานที่แตกต่างไปจากเดิมค่ะ ยิ่งถ้าใช้เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานก็จะยิ่งดี คุณจะมีโอกาสที่จะได้ต่อยอด หรือไม่ก็พบช่องทางทางการงานใหม่ๆค่ะ จากสังคม connection ที่คุณติดต่อด้วยอยู่ตอนนี้นะคะ ความเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ หมายถึงช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ค่ะ จะมีเหตุที่คุณจะต้องเดินทางไปที่นั่นที่นี่พอสมควร เกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือไม่เกี่ยวก็ได้ การไปมาหาสู่กันในกลุ่มญาติพี่ๆน้องๆ หรือไม่ก็เพื่อนฝูงบางคน ถ้าคุณรอข่าวสารอะไรอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะได้รับการติดต่อกลับ การทำเอกสารข้อตกลง การเซ็นสัญญาผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ มีโอกาสที่จะได้รู้จัก connection ใหม่ๆ หรือว่าได้เพื่อนร่วมงานใหม่ หรือไม่บริษัทก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนระบบการทำงาน มีเรื่องที่คุณจะต้องปรับตัว แล้วก็มีดาวพระเกตนะคะที่ตีโกนถึงอยู่ในภพกดุมภะ โดยหลักการแล้วดาวพระเกตไม่มีภพเรือนเป็นของตัวเองค่ะ ฉะนั้นเวลาที่เขาจรไปอยู่ในบ้านของใคร เขาก็จะแฝงไปกับดาวเจ้าเรือนนั้นๆ ในที่นี้คือดาวพุธ บ่งบอกว่าคุณมีแผนหรือว่ามีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่ในใจนะคะ แต่ว่าขอแนะนำค่ะ ว่าช่วงนี้เก็บเงินไว้อยู่กับตัวดีที่สุด จ่ายเท่าที่จำเป็น อย่าเพิ่งทำอะไรนอกเหนือจากที่ต้องใช้ประจำนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปตอนต้นค่ะ ด้วยอิทธิพลของดาวราหูคู่ศัตรู คุณต้องระมัดระวังเรื่องของการเงิน วันที่สี่พฤษภาคมนะคะ พอดาวศุกร์ย้ายเข้าภพลาภะ กลุ่มร่วมกับดาวอังคาร ช่วงสั้นๆค่ะ แค่หนึ่งสัปดาห์ วันที่สี่ถึงวันที่สิบ แต่ว่าเป็นสัปดาห์ที่ทั้งดาวศุกร์ดาวอังคารนะคะ ส่งกำลังถึงดาวเสาร์คู่ศัตรู ช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาพูดเรื่องเงินเงินทองทองกับคุณ หรือว่าถ้าต้องทำอะไรร่วมกับใคร ถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปค่ะ หรือว่าถ้าได้รับโทรศัพท์เบอร์แปลกๆก็ต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินล้วนๆเลยค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ด้วยความที่เป็นภพลาภะ คุณก็จะมีความโชคดีบางอย่างในเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ถ้าคุณรอข่าวสารอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับแดนไกล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องเรียนของลูกของหลาน มีโอกาสที่จะได้รับการติดต่อกลับหรือว่าได้รับข่าวดีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะสำหรับลัคนาราศีสิงห์ ทำอย่างไรก็ได้ค่ะ ที่ทำแล้วตัวคุณรู้สึกมีความหวังมีกำลังใจที่ดี แต่ละคนมีความทุกข์ความสุขที่แตกต่างกัน เจอเรื่องหนักเรื่องเบามาไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ย่อมผ่านมาได้ ความรู้สึกเหนื่อยล้าเหนื่อยใจก็อาจจะยังต้องมีกันอยู่บ้างค่ะ และไม่ว่าการพยากรณ์จะออกมาดีแค่ไหน ก็ไม่สำคัญเท่าคุณกำหนดเส้นทางความสุขของตัวคุณเองให้เจอนะคะ ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ แล้วก็ที่สำคัญต้องไม่ย่อท้อกับทุกบททดสอบที่จะเข้ามาค่ะ ทำความดีใช้ธรรมะเป็นที่พึ่งสะสมบุญนะคะ ทำในสิ่งที่ตัวคุณศรัทธา ที่เจ็บป่วยก็ขอให้หายไวๆด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับดาวพฤหัสอย่างละเอียดค่ะในภพสุภะมาตรฐานราชาโชค จะพยายามหาเนื้อหาที่แตกต่างจากที่คุณเคยฟัง หรือว่าเป็นแง่มุมอื่นๆมาฝากกันค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ